โทษทีเพื่อนโทษที พวกไหนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Target reported heading west in Great Chaparral.
เอาไอ้นี่ยัดได้ไหม RPG ยัดได้ไหม มึงว่างมากเหรอที่มาป่วนเมืองเนี่ยฮะ
We have a person with a firearm, possible 148, in Textile City.
เข้ามาก็มีเคสเลย ไปเพื่อน อะไรครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทักทายเลย เฮ้ยมีรถถูกขโมยว่ะอันนี้มันเป็นรถอะไรไม่รู้อะนะครับผม <laughs> หน้าตามันก็จะแปลกๆนิดนึงไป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  เอ้ยรีบๆดิ มันไปนู่นแล้ว หมอสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันเลี้ยวไม่ไป มันเลี้ยวไม่ไปอ่ะเพื่อน ไม่รู้ว่ารถอะไร <laughs> มันเลี้ยวไม่ไป มันเลี้ยวยากไม่ใช่มันเลี้ยวไม่ไปโอ้มันไปนู่นแล้ว ทางหน่อยครับขอทางหน่อย ดูดิโอ้ เดี๋ยวแบบนี้ลำบากเลยวะ ขอทางหน่อยขอทางหน่อยโอ้ยไปนู่นนะไปนู่นนะ โอ้เลี้ยวยากมากเลยชิบหายแล้วไม่น่าเอามาเลยรถคันนี้รถอะไรไม่รู้ เอ้ยเขามีรถตำรวจด้วยชิบหาย เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนขอกำลังเสริมก่อนเพราะว่าไอ้นี่มันไม่ไหวละ
Backup needed in
แจ้งศูนย์ครับไปขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
downtown Vinewood.
จบแล้วมึง จบแล้วรถคว่ำมึงจบแล้ว
Target seen heading north on foot in downtown Vinewood.
ลงมาจากรถลงมาจากรถ เอ้าไปนู่นแล้วเหรอเอ้าไอชิบหายเอ้ย ผู้ต้องหามีกี่คนอ่ะมีคนเดียวเหรอโอเคโอเค หยุดหยุดหยุด เขามีรถตำรวจอะฮะ จริงๆโทษหนักนะสามารถวิสามัญได้เลยนะเขามีรถตำรวจอะ เดี๋ยวยิงขาเขาก่อน ยกมือขึ้น
Suspect heading east on foot in downtown Vinewood.
ยิงตูดเลยยิงตูดเลยยกมือขึ้นยกมือขึ้น เขาวิ่งไม่ไหวแล้วเพื่อนต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลย เออเออ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
Police! Stop whatever the hell you're doing!
โอเค โอ้โห
I've been waiting all day to use this.
Attention all units. Suspect apprehended in downtown Vinewood.
เฮ้ยเพื่อนเอารถคันนี้มาว่ะเพื่อน รถคันนี้มาว่ะ
All units, code 4.
Covering fire!
โอเคเดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลนี้ก่อน แล้วรถเราแม่งอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย โอเค เดี๋ยวขอค้นตัวด้วยนะครับผม ให้เพื่อนค้นดีกว่า มีอะไรวะยาบ้าเหรอโอ้ยเชี่ยละโอ้โห เดี๋ยวขอทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผม โทษหนักแน่บอกเลย
Right, thank you.
อ๋อเมาด้วยนะเดี๋ยวขอทดสอบสารเสพติดด้วยนะครับผม
Yeah, thanks.
โอ้สารเสพติดก็มีโอ้โหสุดจัดเลยลุงคนนี้นะน่าจะเรียกลุงได้ละนะ แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in downtown Vinewood.
เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเรามารับก่อน อ่ะมาทางนี้เหรอ อะไรจะไปด้วยเหรอ
Bitch.
เดี๋ยวเราก็ทำการขอบคุณเพื่อนก่อนนะ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับผม
Thanks.
ไปเพื่อนเราก็กลับไปที่รถของเรา ไม่รู้มีใครขโมยต่อยังวะไอชิบหายละ แล้วคนนี้เขาจะวิ่งไปไหนเขาจะวิ่งไปนี่ปะขึ้นรถปะ เขาวิ่งไปไหนวะ อ๋อเขาวิ่งไปเอารถของเขานะครับผมเดี๋ยวเราก็วิ่งตามเขาไปแล้วกัน เพราะว่าเขารู้ทางลัดอะแต่เราไม่รู้ไง แถวนี้นี่มันเงียบๆแปลกๆวะ โอ้มีแต่พวกขี้ยาชิบหาย ดูมันมองเราดิ เอ้าแล้วหายไปไหนล่ะอีชิบหาย แบบนี้ก็ได้เหรอ อ๋อนู่นมันเขาวาร์ปไปขึ้นรถละแล้วรถของเราอยู่นู่นเลยชิบหาย โอ้โหอันนี้ไม่รู้เขาเรียกรถอะไรนะครับผมมันหน้าตามันแปลกๆว่ะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะ โลโก้แบบนี้มันคือยี่ห้ออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการซ่อมรถเอาก่อนแล้วกันแค่ตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันขับยากกว่ารถคันนี้นะโอ้คงจะต้องไปเปลี่ยนรถแล้วล่ะดูละมันไม่ไหวว่ะ ไม่รู้ว่ารถอะไรแม่งเลี้ยวยากชิบหายเลย ไอ้อันนี้รถตำรวจของเรานี่ว่ะที่เขาขโมยมานะ แจ้งศูนย์ครับไปขอรถดักมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Flatbed, assistance required in downtown Vinewood.
ไปเพื่อนขึ้นรถ
10-4.
เดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนรถก่อนดีกว่าวะแม่งคันนี้มันไม่ไหววะ มันเลี้ยวไม่ได้อะ ไม่รู้ว่ารถอะไรโออย่าหาเอามาขับนะรถแบบนี้นะ โอเคตอนนี้เราก็ได้รถคันใหม่แล้วนะครับเป็นยี่ห้ออะไรวะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โลโก้แบบนี้มันยี่ห้ออะไรวะ ไม่รู้อ่ะไป น่าจะดีกว่าไอ้คันนั้นนะ แม่งไม่ไหววะ โอ้ยเสียงโคตรนิ่มเลยคันนี้ เสียงแทบไม่มีอ่ะชอบมากเลยรถที่เสียงไม่มีเนี่ย รู้สึกว่าแบบเวลาขับแล้วมันสบายหูมาก หมอกลงอ่ะนะมองทางไม่ค่อยจะเห็นเลย
Citizens report a possible 503 in Pillbox Hill.
หัวสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ กว่าจะเปิดไซเรนได้ชิบหาย เออคันนี้ดีมากเลยบอกเลย แจ้งสุดครับเดี๋ยวขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Assistance required in Pillbox Hill.
โอ้ขับยากมากเลยมันมองทางไม่เห็นนะ
Victor 13, we're at the little coffee shop around the corner.
คันไหนวะ
Attention all units. Target spotted eastbound, driving a red Shih Tzu motorcycle in Strawberry.
ไม่เชื่อมอไซค์เหรอ โอ้ย
All units stand by.
Dispatch, suspect located.
เราจะทำไงดีวะ
Moving to engage.
ถ้าเบียดก็กลัวเขาตายไงเดี๋ยวมันจะทำเกินกว่าเหตุอีก เพราะเขาเป็นมอ ไซค์
Target last seen heading north in Strawberry.
เข้าไปขโมยมอไซค์ใครมาวะเนี่ย โอ้ย สงสัยต้องยิงยางเขาได้นะ ยิงยางมอไซค์ชิบหายเฮ้ย วอเจ็ดครับเดี๋ยวขอกำลังเสริมมาเพิ่มที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Assistance required in Textile City.
โอเคโอเคโอเค
Suspect is on foot!
ลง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 
Fucker, you're... We've got you pinned, punk!
Dispatch, we have a visual.
Suspect heading east on foot in Textile City.
เชียร์แล้วมันคนไหนผู้ต้องหาเนี่ยมันวิ่งไปทางไหนกันบ้างเนี่ย ไปไปเพื่อนไปไป ถุงขยะกระจายเลย ไปไปเพื่อนไป เอาอีกชิบหายละโอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนกูอีกชิบหาย
This is Eagle 6. Suspect is heading south.
กูว่ามึงลงจากรถมาไล่เดี๋ยวถ้าจะขับแบบนี้เนี่ย
Target last seen heading south on foot in Textile City.
You sorry piece of crap.
คนไหนคนโอเคคนปล่อยให้เพื่อนไปแล้วกันเดี๋ยวเราเอาคนนี้ก่อน
Listen, I ain't worth it. I'm just a sitcom writer.
ยกมือขึ้นโอเค
You're surrounded, asshole!
You moron.
หมอบลงไปช้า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 
You're under arrest, fucker.
ๆโอเค
Are you crazy? Get the fuck down, please!
โอเคตอนนี้เราควบคุมตัว ได้แล้วหนึ่งคน
Target seen heading south on foot in Mission Row.
เดี๋ยวเราเรียกรถมารับเลยแล้วกันเพราะว่าเรา ต้องรีบไปจับอีกคนหนึ่งนะครับแจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Textile City.
ใครจะไปไหมเนี่ย โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่ก่อนไปหารถเราก่อน เราวิ่งมาไกลมากเลยเอ้ยเชี่ยละโอ้ย เดี๋ยวไปรถก่อน ถ้าวิ่งต่อคงไม่ไหวแล้ว เพื่อนของเราไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนละ
Suspect heading west on foot in Mission Row.
ได้ไหมได้ไหม จะไปไหนพ่อหนุ่มจะไปไหน
LSPD!
จะไปไหน เออเออเออ
Got you!
ยกมือขึ้นโอเคโอเคดีมากดีมากหมอบลงไป
Take him down! Hands up, cream pie,
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใส่กุญแจมือสวย
Go to hell!
โอ้โห มาแล้วจังหวะพอดีเลย มีฮอติดตามด้วย นะ
All units, 1015, suspect in custody in Mission Row. Return to patrol.
เดี๋ยวเราให้เพื่อนมารับไปทำคดีเลยแล้วกันนะ แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Mission Row.
เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเรามากัน เพื่อนเอารถอะไรมาเนี่ย อ๋อเฮ้ยคันนี้เห็นขับบ่อยมากเลยนะ โอเคตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ มาขึ้นรถมาขึ้นรถ
Citizens reporting an 11351, units respond code 3.
แถวนี้มันมีสัตว์ป่าด้วยเหรอวะมีคนแจ้งว่า
Copy that.
ไอ้พบคนโดนแบบสัตว์ป่าไล่กัดอยู่วสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ
We're moving right now.
อันนี้มันเป็นเขตในเมืองแล้วนะ บาย ตัวอะไรเนี่ยมันหลุดเข้ามาในเมืองได้ไง เดี๋ยวเราเรียกคนมาจับดิ หาไอ้เชี่ยเฮ้ยปืนปืน
Assistance required in Chamberlain Hills.
เฮ้ยบ้าเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยมันเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะเฮ้ยเอากลับมาดิกลับมาดิแม่งหลายรอบแล้วไอ้พวกนี้ เฮ้ย โอเค
You piece of crap. He's got a weapon!
เฮ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ย
Christ's sake!
โอ้ย
Motherfucker!
เอาแล้วไอ้ปืนไปไหนล่ะ เอากระสุนหมดไอ้เชี่ยละ แจ้งศูนย์ครับไปขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะ ครับ
Backup needed in Chamberlain Hills.
แม่งกระสุนหมด
Units respond code 3.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอกำลังเสริมกัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกระสุนหมดกระสุน อุ้ย อุ้ย กูเหลือแต่ taser เหลือแต่ taser เอาเพื่อนกูตายแล้วไอ้ชิบหาย แจ้งศูนย์ครับไปขอกำลังเสริมมาเพิ่มที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Backup needed in Chamberlain Hills. Units respond code 3.
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกระสุนปืนที่ศพมันนี่ไง เฮ้ย น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ ได้ละได้ละได้ละโอเค จะถล่มมึงให้ได้เลยบอกเลย เออเพื่อนเอาเลยเอาเลย จะถล่มมึงให้ได้เลยพวกมึงเนี่ยแม่งหลายรอบแล้ว มันเป็นแก๊งเสื้อขาวกับเสื้อเขียวนะมันอยู่ด้วยกันในชิบหาย เป็นไงล่ะหลายรอบแล้วพวกมึงอ่ะ
What did you think was gonna happen?
ตอนนี้เราก็ไล่เก็บกระสุนมาเพิ่มแล้วเอาจากพวกมันนี่แหละจะได้ไม่ต้องเบิกนะ เดี๋ยวเราเรียกรถเก็บศพมาเลยแล้วกันพวกนี้ไม่ต้องให้มันฟื้นหรอก เผาแม่งแบบนี้แหละ แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถเก็บศพมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Assistance required in Chamberlain Hills.
เดี๋ยวเราเรียกมาสัก2คันแล้วกัน
Assistance required in Chamberlain Hills.
โอ้ยเจ้าหน้าที่กู เดี๋ยวเราปิดกั้นพื้นที่นี้ไปกัน อ๋อได้รถคันใหม่นี่ซิ่งจัดเลยนะ คันนี้ก็สวยบอกเลยไซเดนมันนะ ส่วนเพื่อนของเราก็ตายแล้วนะครับผมไอชิบหาย เดี๋ยวเราขอกำลังเสริมไปใหม่ดิเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้อีกสักคนหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนเราก็มาแล้วนะครับผม มารอบนี้ได้แบบใส่เสื้อเหมือนกันเลย เชียร์อะไรอีกวะ เจ้าหน้าที่เก็บศพเราอยู่ไหนออกมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราขอซ่อมรถก่อนละกันรถแม่งพังไปหมดละ พยายามจะไม่ปะทะแล้วเมื่อกี้มันถือปืนมาใส่อะไรก็เลยแม่งไม่มีทางเลือกอะนะ ก็เลยจัดแม่งเลย อ่ะโอเคซ่อมเรียบร้อยละ เป็นไงล่ะเงียบเลยทีนี้ เดี๋ยวเราไปเอาปืนในนี่ ปืนไรเฟิลมาติดตัวไว้ดิเมื่อกี้แม่งกระสุนหมดเกือบตายชิบหาย อ่ะโอเคต้องแบบนี้ดิ น่าจะหมดแล้วนะยังมีอีกตรงนี้อีกสามสี่ศพเลยรวมของเพื่อนเราด้วยนะ เพื่อนเราโดนยิงตรงไหนอ่ะ โดนแขน2 นัด โหเลือดกระจายเลยชิบหาย เดี๋ยวเราขอไอ้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเขาดิเผื่อจะได้นะ อ๋อไม่ได้วะ พอตายแล้วนะ <laughs> รีบหนีอย่างไวเลย เหลืออีก2ศพสุดท้ายนะ
10-4.
เอ้าทำไมคุณหมอกลับแล้วอ่ะมันมีอีกทั้งสองนะ หรือว่าเต็มคันแล้ว เหมือนเราจะมีภารกิจแถวๆนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
Roger that. We're on our way.
โอเคไปเพื่อนเดี๋ยวเรามีภารกิจต่อแล้วไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
Cool it. Who cares about MBAs anymore?
God, whatever.
Bullshit!
บ้านแถวนี้ทำไมมันเงียบจังวะ
Good heaven.
Officers report a possible 148 in Richmond. Gunfire reported. All units respond. Code 99 emergency.
หัวสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ
Dispatch, we have the suspect in sight.
Copy that. We're moving right now.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
ตอนนี้เหมือน เพื่อนเรากำลังจะอันนี้มาขอกำลังเสริมมานะครับ เฮ้ยบาย
Attention all units. Suspect spotted eastbound, driving a Bravado Rumpo van in Rockford Hills.
ตรงไหนวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเพื่อนทำหลุดไปละ
All units remain on alert.
Oh, for fuck's sake!
แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอฮอติดตามตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Attention all units. We've got units requesting helicopter support over Morningwood.
โอเคตอนนี้ฮ อเราก็มาแล้ว
Suspect heading north, doing 60 miles per hour in Vinewood Hills.
แล้ว เราเนี่ยจะไปยังไง
I can't visually ID.
โอเคเพื่อนโอเคตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว อุ้ย โอ้โหย โหปะทะกันเดือดเลยวะ เราไม่ได้เบิกกระสุนมาด้วยชิบหาย มี70กว่านัด โทษทีเพื่อนโทษที พวกไหนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Target reported heading west in Great Chaparral.
เอาไอ้นี่ยัดได้ไหม RPG ยัดได้ไหม มึงว่างมากเหรอที่มาป่วนเมืองเนี่ยฮะ
Suspect is down! Yeah!
แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Assistance needed on Route 68. Respond code 3. Roger. Threat has been neutralized.
This is Ocean One. We can get that.
เหมือนมีบางส่วนยอมแล้วก็บางส่วนตาย คนขับตอนนี้ยอมแล้ว
I'll blow your head off.
ลงมาจากรถลงมาจากรถลงมาจากรถ
Police! Stop whatever the hell you're doing!
We got you now!
Don't kill me, man! I'm clean and I want to live!
There's no way out!
Just give up! You piece of crap!
โอเค
LSPD, get down on the ground!
ใส่กุญแจมือไม่ได้วะ
Take him down!
แล้วข้างบนอ่ะเขาไอ้ข้างหลังตายหมด ไอ้ชิบหาย
You're mine now!
ใช่ไหมข้างหลังตายหมด
One
โอเคเดี๋ยวเราเรียกรถเก็บศพมาเลยแล้วกัน
You are going down!
เรียกรถพยาบาลมาก่อนเผื่อเขา แค่บาดเจ็บนะ
I got the suspect! He's down!
แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Ambulance. Assistance required in Great Chaparral. Attention all units. Suspect has been taken down in Great Chaparral. All units return to patrol.
เดี๋ยวเราปิดกั้นพื้นที่นี้ไปก่อนแล้วกัน
Fuck it.
โอเค
Time to get busy.
เราไอ้นี่จับได้2คนวะ อีก2คนตาย
There's still hope.
อ๋อไม่น่าเลยนะเสียดายว่ะหนุ่มก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่ <coughs> เดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอค้นตัวด้วยนะ
We've got a person with a firearm, a 148 in Tongva Valley.
There's nothing we can do.
อ๋อมีของผิดกฎหมายด้วยนะครับผม แจ้งศูนย์ครับไปขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
There it is.
Assistance required in Great Chaparral.
Any signs of life?
Assistance required in Great Chaparral.
เดี๋ยวเราให้เพื่อนค้นตัวคนนี้กัน เราจะค้นแค่เฉพาะผู้หญิงนะครับผม
We're way too late.
Officers report a 148 in Fort Zancudo.
I need a drink.
Always a next time.
เชี่ยคนไอ คนนี้มันมีไอ้นี่ด้วยมีระเบิดด้วยว่ะชิบหายละ
Fucking idiot!
เชี่ยละ <laughs> เฮ้ยคนนี้มันมีระเบิดด้วยว่ะโอเค แจ้งศูนย์ครับไปขอรถเอ้ยคนนี้มันไม่ได้ดิมันต้องทดสอบไอสารแอลกอฮอล์ด้วยนะ เพราะมันเป็นคนขับไง
Thanks.
อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบสารเสพติดเขาด้วยนะครับ ดูหน้ามันเหมือนเสพมาเลยวะ
Thank you.
Thank you.
Thanks so much.
เสพมาจริงด้วยนะครับผมโอเค แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Great Chaparral.